สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับว้าวคอมเมนต์ว้าวคอมเมนต์ในวันนี้ครับพาไปฟังว้าวคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนที่มีต่อเกมอันสุดยอดของทีมชาติไทยในการชนะสวีเดนครับไทยตบชนะไป 3-0 นะครับสวีเดนถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มแรงมาในระยะหลังมีเกมที่แบบสูสีกับญี่ปุ่นมาแล้ว แล้วแพ้เนเธอร์แลนด์เพียงแค่ 2-3 แล้วเกมนี้ในขณะที่ไทยเนี่ยฟอร์มย่ำแย่มาโดยตลอดนะฮะแพ้รวดใน VNL แล้วก็มาชนะอียิปต์ 3-1 ซึ่งแฟนๆไม่ประทับใจเลยเพราะอียิปต์นี่อันดับต่างกันเยอะแทนที่จะได้ 3-0 อันนี้เขาก็บ่นกันไปเยอะแต่วันนี้เรามาเหนือความคาดหมายครับหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องดีใจขนาดนั้นที่ชนะสวีเดนครับมันสำคัญต่ออันดับโลกด้วยและก็สำคัญในแง่ของการทะลุเข้ารอบด้วยเป็นการตัดสินตาต่อตาฟันต่อฟันใครชนะก็คือเข้ารอบเลยซึ่งไทยทำได้จริงและ 3-0 ด้วยบวก 11 กว่าๆนะฮะคะแนนนะฮะทำให้ ranking ไทยทะลุไปที่อันดับ 18 ของโลกทันทีนะซึ่งฉีกห่างเวียดนามไปอีก 20 แต้มนะจากที่แบบว่าเบียดกันเหลือ 5 แต้มอะไรเงี้ยหนีไปแล้ว 20 แต้มเวียดนามยังแซงเป็นอันดับ 1 อาเซียนไม่ได้ซึ่งเขาก็คุยอันนี้เอาใน part ของความดราม่านะเมื่อวานนี้นำเสนอเวียดนามที่ชื่นชมเราที่ต้อนรับดีนะครับคนละ part นะพวกจ้องที่จะแซงไทยเนี่ยมันก็มีอยู่รอขยี้บ้างกันเถอะแต่วันนี้ไม่ได้ขยี้ sorry ขอโทษทีไปฟังความคิดเห็นครับว่าแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนคิดยังไงเริ่มจากเวียดนามนี่แหละก่อนคอมเมนต์เวียดนามท่านแรกครับบอกว่าฮาร์กผู้น่าสงสารเล่นอยู่คนเดียวความคิดเห็นต่อมาครับฮาร์กไม่สามารถที่จะแบกสวีเดนได้ไทยแลนด์พรพันแรงมากไม่ว่าจะป้องกันจากด้านไหนก็ตามไทยแลนด์ขึ้นจบสกอร์ได้เสมอฮาร์กเล่นบอลเหมือนลูกปืนแต่ไทยเล่นด้วยมือของพรพันธ์ที่ยากที่จะต้านทานความคิดเห็นต่อมาครับเสียดายฮาร์กอยู่ทีมสวีเดนเสียดายพรสวรรค์จริงๆความคิดเห็นต่อมาครับโอ้นั่นเท่ากับว่าได้ยืนยันว่าได้ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วความคิดเห็นต่อมาครับไทยเล่นได้ดีมากสมควรชนะแต่ขอวิจารณ์สวีเดนในแมตช์นี้หน่อยเถอะยกเว้นฮาร์กคนอื่นๆโดนเล่นงานแย่ยิ่งกว่าเหงียนคันดังของเราซะอีกไม่สามารถรับมือพวกเขาได้เลยความคิดเห็นต่อมาครับสวีเดนเล่นแย่มากอาจจะแพ้เวียดนามได้เลยความคิดเห็นต่อมาครับพรพันธ์ส่งบอลเก่งมากเลยครับคลาสนี้ขอให้ลำดวนส่งบอลเก่งๆเหมือนกับเขาความคิดเห็นต่อมาครับสวีเดนสมควรที่ตกรอบยกเว้นฮาร์กส่วนที่เหลือแย่มากสุดๆความคิดเห็นต่อมาครับสวีเดนแย่ที่แย่ที่สุดคือฮาร์กมือเนี่ยตีไม่ไหวแล้วความคิดเห็นต่อมาครับนี่แหละคือไทยโจมตีและป้องกันเหมือนกับล่องหนความคิดเห็นต่อมาครับแย่จังสวีเดนแพ้เวียดนามอีกต่างหากฮาร์กจึงแบกหลังหักแต่สื่อก็รายงานข่าวเขากันเยอะมากความคิดเห็นต่อมาครับไทยดีแต่สมควรและร้อนแรงทุกตำแหน่งอีกฝ่ายได้แต่สงสารฮาร์กไม่มีใครอยู่ในระดับเดียวกันกับเธอเลยความคิดเห็นต่อมาครับไทยเล่นได้ดีมากกระตือรือร้นและมีพลังความคิดเห็นต่อมาครับรู้สึกเสียใจที่คุณฮาร์กต้องแบก ผู้เล่นไว้หลายตัวบนหลัง ความคิดเห็นต่อมาครับผู้เล่นไทยมีคลาสจริงๆถ้าเกมรุกเกมรับขอแสดงความยินดีด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับหากเวียดนามเป็นเหมือนสวีเดนแฟนวอลเลย์บอลคงจะต่อต้านอยู่บ้านและดิ้นรนแค่นี้ความดันโลหิตก็เพียงสูงเพียงพอแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับเวียดนามกินอาหารไทยเป็นเรื่องใหม่ ความคิดเห็นต่อมาครับขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่โด่งดังในเอเชีย ความคิดเห็นต่อมาครับทัดดาว 90% ดีเกินไป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฮักกล่าวว่าผมแบกพวกคุณไม่ไหวแล้ว แต่ต้องยอมรับว่าไทยเล่นดีกว่าในช่วงนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่า พี่ใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แตกต่าง การชนะและการแพ้เป็นเรื่องปกติ แต่คลาสยังคงอยู่ตลอดไป ความคิดเห็นต่อมาครับ เราจะแซงไทยไม่ได้จริง ๆ เลยเหรอเนี่ย ห่างไปอีก 20 คะแนน โคตรเฮงซวย ความคิดเห็นต่อมาครับ ไทยชนะเราตั้งเป้าจะคว้าทองปลายปี หากไม่มีบิดเตือนคงยากแล้วล่ะ ความคิดเห็นต่อมาครับ ฟอร์มการเล่นแบบนี้ของพรพันธ์สุดยอดมาก ไฮโดรลิก electric ไทยสมควรชนะ ความคิดเห็นต่อมาครับสวีเดนไม่ได้ทำให้ไทยกลัวเลย ถ้าหากทำคะแนนไม่ได้คนอื่นก็ไร้ประโยชน์ ความคิดเห็นต่อมาเหมือนกรณีบิดเตือนนั่นแหละ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าพรพันธ์ส่งบอลด้วยความเร็วสูงทำให้สวีเดนยากที่จะป้องกัน ไม่รู้มันมาจากทิศทางไหนบ้าง โคตรบ้าเลย ความคิดเห็นต่อมาครับไทยดีเพราะเจอแต่ทีมที่แย่มาก เกมน่าจะรู้ว่าดีหรือแย่สำหรับฮอลแลนด์ ความคิดเห็นต่อมาครับเวียดนามชนะไทยได้สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนนี้ว่ายน้ำออกสู่มหาสมุทรเรารู้ตัวว่าเราตัวเล็กแค่ไหน ความคิดเห็นต่อมาครับไทยเล่นทุกตำแหน่งเท่าๆกันหมด อยู่ในสนามอารมณ์ดีเสมอ พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะ สวีเดนฮาร์กเพียงคนเดียวไม่สามารถแบกทีมได้หรอก ความคิดเห็นต่อมาครับ ตัวเซตไทยแปลกไปจากคนอื่นมาก เขาร้ายกาจมาก ความคิดเห็นต่อมาครับไทยแลนด์เล่นได้ดี โจมตีหลากหลายทรงพลัง การป้องกันก็ยอดเยี่ยมกองกำลังที่สม่ำเสมอคุ้มค่าจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ดีแต่ยังแพ้เวียดนาม ความเห็นต่อมาบอกว่า ฉันยอมรับว่าไทยแลนด์เก่ง ฉันสนับสนุนพิมพิชยาจริงๆ ความเห็นต่อมาครับ สวีเดนพึ่งพาไม่ได้จริงๆห่วยจริงๆ เราเกือบได้จารึกชื่อเป็นประวัติศาสตร์ในการแซงประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ความเห็นต่อมาครับ ทีมไทยเล่นบุกหลากหลายป้องกันดีส่งบอลดี ความเห็นต่อมาครับ ไทยกลัวแค่บอลหนักที่ลอยมาเท่านั้น แต่การบุกอื่นๆ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนแต่อย่างใด ความเห็นต่อมาครับรำคาญ ความเห็นต่อมากล่าวว่าบิ๊กฮาร์กไม่สามารถจัดการคนเดียวได้ก็เหมือนกับตู้เย็นนั่นแหละ ความเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยจะไปได้ไกลในทัวร์นาเมนต์นี้เช่นกัน ความเห็นต่อมาครับ ในกลุ่มนี้ไทยพบแต่เพียงทีมที่อ่อนแอ 2 ทีม อียิปต์ 54 สวีเดน 24 ความคิดเห็นต่อมาครับ สิ่งอำนวยความสะดวกถือเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนากีฬา มองดูไทยเป็นเจ้าภาพ ชิงแชมป์โลก ฟิลิปปินส์ชิงแชมป์โลกชาย อินโดเจ้าภาพฟุตบอลโลก รุ่นเยาว์เวียดนามยืนอยู่เฉยๆ ยอมรับความพ่ายแพ้ทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมาครับ เชียร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันนะครับ สวีเดน สวีเดน คืออะไร ไทยร้อนแรงมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ สวีเดนเล่นได้โง่มากฮักน่าสงสารเขาแบกทีมไว้คนเดียวทำอะไรไม่ได้ จ่ายบอลวนไปวนมา สวีเดนไม่มีแผนอะไรเลย ความโง่ของพวกเขาคือการทุ่ม 5 เซตกับเนเธอร์แลนด์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฮักและไทยต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ เวียดนามจะตามหลังไทยตลอดไป ฉันรู้สึกท้อ ไม่มีคนที่แข็งแกร่งคอยแบกทีมอีกต่อไปเราคงแพ้ไปอีกนาน ความคิดเห็นต่อมาครับไทยมีประสบการณ์ระดับ VNL มาก พวกเขาเคยเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมาแล้ว ดังนั้นการเอาชนะสวีเดนเป็นเรื่องปกติ ความคิดเห็นต่อมาครับพิมพิชยาตอนนี้เป็นเทพแล้ว เกมรุกดีมากทำแต้มได้เยอะ การป้องกันก็เยี่ยมศศิภาพรก็ดีมาก ความคิดเห็นต่อมาครับสวีเดนมีการจัดทีมที่แปลกที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ความคิดเห็นต่อมาครับตอนนี้เราไม่มีบิดเจือนแล้ว คงลำบากการเต้นของพรพันธ์น่ากลัวจริงๆความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไม่ค่อยได้เห็นการเล่นเล่นเหมือนเต่าเลยสวีเดนน่ะความคิดเห็นต่อมาครับหมดกันโอกาสที่จะแซงไทยฉันประหลาดใจมากที่พวกเขาเล่นแบบนั้นคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าแฟนไทยรู้สึกว่าจะเยอะเกินในช่วงนี้ไทยอยู่กลุ่มเบาแต่ยอมรับว่าเล่นดี line up ก็สม่ำเสมอ B1 ก็ดีประสิทธิภาพดีกว่าชัดเจนความคิดเห็นต่อมาครับสวีเดนเป็นทีมเศษขยะพึ่งฮักคนเดียวทุกลูกความคิดเห็นสุดท้ายเวียดนามบอกว่าพูดตามตรงไทยเก่งกับการผ่านบอลและการบล็อกเล่นเกมรับได้ดีตั้งแต่ต้นเวลาเจอเวียดนามพวกเขาสามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้แต่ต้องดูว่าใครเล่นแข็งกว่าแกร่งกว่าและได้เปรียบในบ้านโอกาสสูงจึงมีกว่าเมื่อเจอกับเวียดนามต่อไปนะฮะรวมๆอาเซียนแล้วกันเม้นแรกบอกว่าวันนี้ไทยเล่นได้ดีสม่ำเสมอพรพันธ์ยังคงโดดเด่นเช่นเคยฝั่งสวีเดนฮักคนเดียวแบกทีมไม่ได้ไทยผ่านเข้ารอบ16ทีมความคิดต่อมาครับเพื่อนร่วมทีมของฮักไร้ประโยชน์น้องสาวพูดเสมอว่าเธอแบกโลกไว้คนเดียวความคิดต่อมาครับผู้หญิงแกร่งพิมพิชยาความคิดต่อมาครับฉันหวังว่าพิมพิชยาควรไปเล่นลีกที่แกร่งมากขึ้นปีนี้ดีจริงๆความคิดเห็นต่อมาครับฉันเป็นผู้หญิงที่ทำคะแนนสูงสุดนี่ I am a woman ความคิดเห็นต่อมาครับฮักต้องอดทนอีกนานแค่ไหนความคิดเห็นต่อมาครับน่าสงสารที่ฮักทุ่มเทคะแนนแต้มสุดท้ายสวีเดนกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากดูเหมือนว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาเจอกับไทยซึ่งเกมรุกเร็วเกมรับเทียบได้จากทีมยุโรปแถมแตกต่างจากทีมเอเชียอย่างญี่ปุ่นอีกด้วยความคิดเห็นต่อมาครับพวกคุณประเมินไทยต่ำไปนะผมเห็นคอมเมนต์ก่อน World Cup เยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องไทยกับเวียดนามที่แพ้ไปเนเธอร์แลนด์กับสวีเดนคุณบอกว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้คุณรู้ไหมพีคสุดคือพิมพิชยาและทัดดาวประเทศไทยที่แข็งแรงและประเทศที่อันตรายความคิดเห็นต่อมาครับทำไมสวีเดนถึงเล่นแบบนั้นตอนกับเนเธอร์แลนด์อยู่ใน5เซตดูไม่เหมือนกับเกมนี้ที่สับสนมากๆเลยความคิดเห็นต่อมาครับนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาคาดการเกมที่เร็วของไทยไม่ได้ไม่คิดว่าไทยจะเร็วขนาดนี้ความคิดเห็นต่อมาครับสไตล์ส่วนใหญ่เป็นสไตล์ยุโรปที่เน้นพลังมากกว่าเลยเล่นได้ดีในแมตช์เนเธอร์แลนด์ต่างจากไทยที่มีการเซตเร็วและต่ำเล่น combo ได้ดีผู้เล่นเร็วกว่าตัวไม่สูงมากความคิดเห็นต่อมาครับ I am woman ประกาศความยิ่งใหญ่ชัดเจนความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าทีมไทยแลนด์คือของจริงความคิดเห็นต่อมาครับขอแสดงความยินดีกับทีมสาวประเภท2จากฟิลิปปินส์ครับอ๋อกูสิหีดมันซะเนาะเม้นต่อมาก็เลยมาตอบกลับครับก็เลยทำให้ผมได้ไปเห็นว่าโปรไฟล์คนนี้มาจากกัมพูชานะฮะคนต่อมานี้บอกว่ากัมพูชาจิตใจแย่มากแซงทำเป็นฟิลิปปินส์นี่ฮะแกล้งเป็นชาวฟิลิปปินส์มันตลกมากนะ เอาละครับนั่นคือความคิดเห็นครับอาเซียนที่สรรเสริญทีมชาติไทยครับอ้าวมีความสุขครับอย่างน้อยอะไรก็ตามอ่ะผ่านเข้ารอบจ้านั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันเดี๋ยวมียาวๆไปนะมีความสุขขนาดนี้หยุดไม่ได้แล้ววันนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า